วันนี้ในเรื่องของกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์นะครับซึ่งเรา มีการเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในเรื่องของการใช้นวัตกรรมนะครับเข้ามาควบคุมการตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์นะครับซึ่งวันนี้ทางท่านอธิบดีกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์นะครับก็ได้จัดอบรม สัมมนาเชิงเชิงปฏิบัติการ ถามว่ามีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์นะครับสำหรับการที่เราจะสอนนะครับการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาควบคุมแทนที่จะใช้ระบบเมนวลนะครับการรักษาข้อมูลความลับของสมาชิกสถาบันทางการเกษตรถือว่าเป็นเรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องดีที่จะเป็นการป้องกันนะครับป้องปรามนะครับไม่ให้เกิดการทุจริต ในสหกรณ์ต่างๆนะครับ
มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ผมมีเรื่องที่จะฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้อง ชาวนานะครับ จากข่าวที่มีการ ประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นว่าเราจะไม่มีการให้อนุญาตให้พี่น้องนะครับที่ในเขต ชลประทานนะครับปลูกทำนานาปลังนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนว่าณเวลานี้เรา มีการประชุมคณะกรรมการน้ำแห่งชาติแล้วนะครับว่า ทางกรมชลประทานในพื้นที่กรมชลประทานเราจะอนุญาตให้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องลุ่มเจ้าพระยานะครับได้ทำนาปลังกันประมาณสามล้านไร่นะครับในส่วนของจังหวัดอื่นๆนะครับภาคอื่นๆรวมกันแล้วเนี่ยอีกสองล้านแปดก็ทั้งหมดก็เป็นห้าล้านแปดนะครับส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานก็ รวมกันทั้งหมดแล้วนะครับในเขตชลประทานและนอกเขตก็ประมาณแปดล้าน ก็เป็นข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ
ครับเรื่องแปลงโฉนดสปกคิกออฟเมื่อไหร่ครับ
คิกออฟในการแจกโฉนดนะครับเราเรียกว่าโฉนดเพื่อการเกษตรในวันที่สิบห้ามกราคมปีหน้านะครับ แน่นอนแล้วนะครับ